สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเลขเด็ดอาจารย์ดังมาแชร์นะคะ มีแนวทางเด็ดๆ มาพร้อมเสิร์ฟทุกออเดอร์บนและล่างจ้า สนใจออเดอร์ไหนจดแคปไว้นะจ๊ะ สั่งจองได้ค่ะ วันที่ 16 พร้อมเสิร์ฟความรวยนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทางช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ หนูผีพเนจร มังกรทอง วิ่งตามหาความสำเร็จ @มิสเตอร์บอล @ส.เมืองชัย @ระเด่น @รุ่งรุ่งค่ะ เราเข้าไปชมกันเลยนะคะท่านผู้ชม เรามาประเดิมกันที่ชุดดับห้ามซื้อนะคะ 3 ตัวบน 308 2 ตัวล่าง 71 ของยายตั้มนะคะ ห้ามซื้อนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเฮงหวยรัฐกันดีกว่า วิ่งบนให้เด่นที่ 8 และ 3 นะคะ ชุด 3 ตัวเด่น 883 683 896 83 96 นะคะ วิ่งล่างให้เด่นที่ 3 และ 0 ค่ะ ชุด 2 ตัวเน้นนะคะ 31 เน้นเน้น 63 เน้นเน้น 64 81 80 ยายตั้มนะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ เลขพลิกล็อกค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ 957 927 ชุด 2 ตัวนะคะ 57 75 59 95 92 29 27 72 79 97 เน้นย้ำนะคะ 79 และ 92 ค่ะ ขอให้โชคดีหมานๆเด้อครับพี่น้อง ไม่ต้องถามตามก็พอ บนให้เด่นที่ 994 ล่างให้เด่นที่ 77 นะคะ 16 มีนาคม 64 นะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ 16 มีนาคม 64 บนชุด 2 ตัวนะคะ 46 41 56 51 06 01 นะคะ 36 31 ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ เรามาต่อกันที่ชุดล่างค่ะ 42 44 46 49 52 54 56 59 02 04 06 09 32 34 36 39 นะคะ ชอบตัวไหนก็จด ตัวนั้นนะคะ เพราะเลขมันเยอะไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดระเด่นนะคะ ชุด 12 ตัวล่างนะคะ ชุดเต็ม 73 74 75 33 93 94 95 35 13 14 15 และก็ 55 ค่ะ เรามาต่อกันที่ชุดเต็ม 12 ชุดบนนะคะ 29 28 26 21 39 38 36 31 49 48 46 แล้วก็ 41 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางแอดละเด่นนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางมังกรทองนะคะ ชุด 3 ตัว 8 1 7 นะคะ ชุด 2 ตัว 18 แล้วก็ 87 ค่ะ เรามาต่อกันที่กลุ่มหวย VIP นะคะ ล่างนะคะ ชุด 2 ตัว 85 58 75 57 84 48 รอรับตังเลยนะคะ ขอขอบคุณทั้ง 2 แนวทางนะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมจดหรือแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดเทพนะคะ ชุดเดียวเสียวบนล่างค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ 350 35 50 30 แอดเทพค่ะ เรามาที่กันอีกหนึ่งแนวทางชัวร์ล่างนะคะ แต่เขียนตรงนี้บนและล่างค่ะ 17 18 19 57 58 59 นะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดยายแลนะคะ แบ่งกันฟรีๆเท่านั้นนะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 31 36 38 65 94 81 14 16 34 แล้วก็ 95 ค่ะ เรามาต่อกันที่แอดลุ่งลุ่งหวยไทยเลยหวยอีสานเหนือนะคะ ชุด 3 ตัว 352 563 53 56 63 นะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ของแอดสอเมืองชัยค่ะ ล่างนะคะวันที่ 16 เดือน 3 64 ให้เด่นที่ 59 นะคะ 57 71 70 แล้วก็กันเบิ้ลไว้นะคะ 99 ค่ะ แอดสอเมืองชัยนะคะ เรามาต่อกันที่แอดสินโคราชค่ะ รัฐบาลไทยเด่นที่ 1 และ 5 ค่ะ ชุด 3 ตัว 157 567 ชุด 2 ตัวนะคะ 15 17 18 54 56 57 นะคะ ตัวสีแดงคือตัวเน้นนะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ รัฐบาลวันที่ 16 เดือน 3 64 หาซื้อก่อนอั้นนะคะ 864 ตัวเน้นเลยนะคะ 312 291 468 เรามาต่อกันที่วิ่งตามหาความสำเร็จนะคะ 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนนะคะ 391 091 91 สรุปล่างนะคะ 31 97 นะคะ ขอขอบคุณทั้ง2แนวทางด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ อีกหนึ่งแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ชุดเด่น 3 ตัวค่ะ 740 750 760 ชุดเด่นนะคะ ชุดรองค่ะ 962 972 982 ค่ะ เรามาต่อกันที่หนูผีพเนจรนะคะ สรุปผลคำนวณบนให้เด่นที่ 9 5 9 7 9 7 นะคะ ล่างให้เด่นที่ 5 5 3 แล้วก็ 51 ค่ะ ขอขอบคุณทุกแนวทางทุกอาจารย์ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแนวทางนะคะ แล้วพบกันใหม่แนวทางใหม่ๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวัสดีนะคะ